สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 ครับผมเนาะ กรกฎาคม 2566 ครับผม มื้อนี้ครับผม จะมีเลขล็อก 3 ตัวบนครับ เลขล็อกมีที่มาครับผม ของพี่ต่าย อ.ลับแล มาฝากต้อน FC ทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่าครับ ครั้งแรกครับ นัดพี่ต่ายไว้ครับผมเนาะ พี่ต่ายว่าให้ผมนำมาพูดเองเลย เพราะว่าพี่ต่ายทำกับข้าวอยู่ครับผมเนาะ ลูกค้าเยอะมากครับผม เพราะว่าพี่ต่ายเปิดร้านกับข้าวครับผมเนาะ ชื่อร้านว่าครัวครบรสครับผม อยู่ที่อำเภอลับแลครับผมเนาะ สาขา 1 แล้วก็อยู่ที่รามอินทราสาขา 2 ครับผม มื้อนี้ก็ผมจะได้นำตัวเลขของพี่ต่ายส่งมาให้ มาเว้าสู่ FC ฟังครับผมเนาะ มานำเสนอครับผม เลขล็อกมีที่มาครับผม เลขล็อกมีที่มาของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผมเนาะ แต่ว่าครับผมอยากให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผมเนาะ เลขชุด 3 ตัวตรงครับผม ย้ำเน้นครับผม เพราะว่า FC ทางช่องก็โทรมาถาม ไลน์มาถามหลายมาก บอกว่าไม่เห็นคลิปพหัสลงเลย เลข 3 ตัวตรง นี่ครับ งวดที่แล้วครับ ชุด 3 ตัวตรงครับ ชุด 3 ตัวตรงครับ 650 ครับผมเนาะ ให้มา 650 ครับ เลขออก 605 ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คู่ครับ งวดที่แล้ว 10 หางครับผมเนาะ ชุด 3 ตัว 10 หางครับ งวดนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ ย้ำเน้นให้ FC ทางช่องครับผม งวดนี้ได้ 9 คู่ครับ งวดนี้ได้ 9 ชุด 9 หางครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดนี้ 9 ชุด 9 หางครับ ชุด 3 ตัวตรงงวดนี้ครับ 895 ครับ 896 ครับ 897 ครับ 805 ครับ 806 ครับ 807 ครับ 815 ครับ 816 ครับ 817 ครับ มาครบบนครับ 1 6 7 8 9 0 4 5 ไม่มี 2 กับ 3 ครับ นี่ครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผมเนาะ ชุด 3 ตัวตรงครับ งวดนี้ได้ 9 ชุดครับ งวดนี้ได้ 9 ชุดครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดที่แล้ว 605 ครับ เพราะว่า FC ทางช่องไม่เห็นคลิปครับผมเนาะ ผมลงคลิปไปแล้วครับผม มีคนโทรมาถามหลายก็โทรมาถามหลายก็ย้ำหลายครับผมเนาะ โทรมาแน่ครับผมเนาะ คอมเมนต์แน่ครับผมว่าไม่เห็น 3 ตัว ชุด 3 ตัวของพี่ต่ายเลย แล้วก็ไลน์มากันหลายครับผม ก็เลยมาเน้นย้ำให้ FC ทางช่องก่อน มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาฝากต้อน FC ทางช่อง เป็นของพี่ต่ายครับ เลขล็อกมีที่มาครับผมเนาะ เลขล็อกมีที่มาครับ ชุด 3 ตัวครับผมเนาะ หางเดียวครับ บนหางเดียวครับ นี่ครับ ย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผม เพจปลอมเยอะมากครับผมเนาะ นี่ครับ วันนี้ครับจะนำรายชื่อครับผมไปให้ปู่ 40 เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ FC ทางช่องครับผม นี่ครับ หนึ่งหน้าครับ เยอะมากครับ สองหน้าครับผม สามหน้าครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากเปิดดวงครับผมเนาะ มาหาปู่ได้ครับผม หรือว่าทักไลน์มาแล้วก็ส่งรายชื่อมาให้ผมครับผมเนาะ ปัจจัยก็แล้วแต่ถวายปู่ครับผม วัดปู่ 40 ตั้งอยู่ที่วัดคอนสวรรค์ บ้านศรีสุข ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครครับผม ตามนี้ครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่าพี่ต่ายไม่ว่างครับผม พี่ต่ายไม่ว่างครับ เพราะว่าพี่ต่ายขายกับข้าวครับผมเนาะ ไม่ว่างครับ นี่ครับ ชุดเลขมีที่มา เลขล็อกมีที่มาครับ ชุดสามตัวครับผมเนาะ หางเดียวครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผม เลขล็อกมีที่มาครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้พี่ต่ายก็งานหลายครับผม ทั้งเปิดร้านขายของครับผม แล้วก็รับโทรศัพท์ครับผมเนาะ สั่งของผ่านออนไลน์ครับผม พี่ต่าย อ.ลับแลครับ เลขล็อกมีที่มาครับผม เลขล็อก มีที่มาครับ เลขล็อกมีที่มา มาฝากตอน FC ทางช่องครับ บนครับ เม็ดเดียวครับผม 714 ครับ 714 ครับ ตัดเล่นสองตัวก็ได้ที่ 71 41 แล้วก็ 47 ครับ นี่ครับ หางเดียวครับผมเนาะ 741 หางเดียวครับ กลับไปกลับมาครับผมเนาะ นี่ครับ ส่วนล่างครับ ส่วนล่างครับ ส่วนล่าง วิ่ง 2 ครับ ล่างวิ่ง2ครับ จับคู่ครับ3 2ครับ7 2ครับ8 2ครับนี่ครับ บนเม็ดเดียวครับ741ครับผมเลขล็อกมีที่มาของพี่ต่ายอลับแลครับ นี่ครับผม แต่ว่าครับผมเนาะเลข82ครับผม8228ดังมากครับ ไม่มีขายแล้วครับผมเนาะหายากมากครับผมลอตเตอรี่ก็ไม่มีขายแล้วครับ8228หายากมากครับผมเนาะเพราะว่าเป็น วันคล้ายวันเกิด ในหลวงร.10ครับผมเนาะวันที่28กรกฎาคมครับผม วันที่16/7/66ครับผมนี่ครับ นี่ครับ714 714 147ล่างวิ่ง2 3 2 7 2 8 2ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ เพราะว่าพี่ตายครับผมไม่ว่างครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับเพราะว่า ทำธุรกิจครับผมเนาะร้านอาหารครับเปิดครัวครบรสครับผม ไปอุดหนุนได้เด้อครับผม ให้ FC ทางช่องไปอุดหนุนได้ครับอยู่ที่อำเภอลับแลแล้วก็อำเภอไม่ใช่ครับอยู่ที่อำเภอลับแลครับผมจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็สาขาอีกหนึ่งสาขาครับอยู่ที่รามอินทราครับผม นี่ครับ ชุด3ตัวตรงครับ นี่ครับ895 896 897 80 895 896 897 805 806 807 815 816 817ครับนี่ครับมี9ชุด9หางครับ อันนี้ก็เลขล็อกมีที่มาครับผมของพี่ต่ายอลับแลครับเลขล็อกครับผมเนาะ นี่ครับตามนี้ครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบก็ตามครับผมเนาะบ่มักก็ผ่านได้ คลิปนี้ถ้าชอบ ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ